สวัสดีครับ ผมแอดมินโอนะครับ จากเพจโปรแกรมมั่วสอนคุณเป็น programming นะครับ วันนี้ เป็นวิดีโอที่ 3 แล้วนะครับ เกี่ยวกับ php พื้นฐาน วันนี้ผมจะมาสอนเกี่ยวกับ การใช้ฟังก์ชันของเจ้า php นะครับ ที่ชื่อว่า isset หลายๆคนก็อาจจะเคยรู้แล้ว แล้วก็พี่ๆที่ทำงานแล้วก็ ถ้าได้ฟังวิดีโอนี้ก็ ช่วยแนะนำด้วยนะครับ เพราะว่ามาโดยผมเองก็ไม่ได้เก่งอะไรมากนะครับ หลังจากที่ผมหายไปนานก็ ไปช่วยธุรกิจทางบ้านมาครับ วันนี้ เราจะมาใช้ตัวเจ้า isset นะครับ isset ตัวนี้ก็จะบอกว่าคุณสมบัติมันคืออะไรนะครับ ก็คือ มันเป็นการใช้ตรวจสอบตัวแปรว่ามีอยู่จริงหรือไม่ ถ้าข้อมูลไม่มีอยู่นะครับ จะทำการ return ค่าเป็น false ออกมา แต่ว่าถ้าข้อมูลมี จะ return ค่าเป็น true นะครับ แล้วมันก็สามารถ เช็คค่า null ได้เหมือนกันนะครับ ถ้าผิดก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ การ หลายๆคนก็จะงงว่าเฮ้ยพี่จะเขียนไงล่ะ คราวนี้เรามา เริ่มกันเลยดีกว่าครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ผมจะทำการ เปิดแท็กเจ้า php ก่อนนะครับ เราก็ทำการเซฟข้อมูลทิ้งไว้นะครับ ในการเซฟข้อมูลของผมก็จะทำการ new folder ใน htdoc ใหม่นะครับ จะบอกว่า is t isset นะครับ isset นะครับก็ตั้งชื่อให้มันตรงกับที่เราจะทำเลยนะครับ ผมจะสร้างตัวแปรหนึ่งตัวนะครับ มาทำการเก็บไว้ก่อน ตัวแปรชื่อว่า name นะครับ แล้ว name เนี่ย ก็ต้องมีเก็บค่าใช่ไหมครับ ก็คือใช้เป็นชื่อผมแล้วกันนะครับ พัฒพงศ์นะครับ แล้ว <coughs> ต่อมาเนี่ย เราจะทำการเช็คค่าเลยนะครับ โดยใช้ฟังก์ชันของ isset มาทำหน้าที่แทน ครับ เราก็ต้องใช้ isset นะครับ เข้ามา โดย isset ตัวนี้เราจะทำการเช็คค่าของเราก่อนนะครับว่า name เนี่ย มีค่าอยู่หรือเปล่านะครับ ขอกด ตรงปีกกาลงมานะครับ คราวนี้ขั้นตอนแรกนะครับ ถ้าสมมติ if ตอนแรกก็คือเงื่อนไขก็คือถ้าใช่ไหมครับ ในภาษาโปรแกรมก็คือถ้ามีข้อมูลเราจะทำการอะไร เราจะบอกได้เลยว่าเราจะลองทำการ echo มานะครับ ก็คือ my name is นะครับ แล้วก็ dot ด้วยตัวของ name นะครับ คราวนี้ นะครับ เราบอกแล้วว่าถ้าสมมติมีค่าอยู่ ในตัวนี้จริง ให้ทำการ echo ตัวของค่า name ออกมานะครับ คราวนี้เราจะต้องทำให้เสร็จนะครับ ในตรงนี้ยังไม่สมบูรณ์แบบ ต่อมานะครับ เราก็ต้องทำการ isset อีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ก็คือเช็คอีกครั้งหนึ่งว่ามันที่ส่งมาให้ไอ้ที่มีอยู่มันมีจริงหรือเปล่านะครับ ก็ จะใช้เป็น name name ไม่ได้นะครับ ต้องใช้ตัวแปรคนละตัวกันดีกว่า นะครับ name เขียนผิดนะครับ ก็ ทำอย่างนี้เสร็จปั๊บผมก็ทำการ echo มานะครับว่า เป็น my name is นะครับ แล้วก็ใช้เป็น ดอลลาร์ของ name นะครับ แล้วคราวนี้จะมาถึงเงื่อนไขสุดท้ายนะครับ ก็คือจะ echo นี้นะครับ ของ else คือในบรรทัดนี้ นะครับว่าถ้าไม่มี ก็คือ error นะครับ error ออกมาครับ แล้วก็ใส่เป็น นะครับ แล้วต่อมานะครับ ในส่วนนี้มันจบไปแล้วใช่ไหมครับ ในส่วนต่อมา if ตัวที่อยู่นอกสุดนะครับ เราจะทำการ echo ออกมาโดยผ่าน else นะครับ เราทำการ echo มานะครับ เป็น error แล้วก็ ตามด้วย name นะครับ คราวนี้เรามาลองเทสกันดีกว่าครับว่าที่เรา ทำมายังไงนะครับ ผลลัพธ์ที่ออกมาจะเป็นไง เรา ไปรันสคริปต์กันเลยดีกว่า นะครับ Localhost is set I อ๋อยังไม่ได้เปิดตัวของ localhost นะครับ เปิดมาแล้วนะครับ ก็จะมีไฟล์นี้ที่สร้างขึ้นมานะครับ ก็กดเลย เห็นไหมครับ จะบอกว่า my name is พัฒพงศ์นะครับ แต่ว่าส่วนที่ได้ส่วนนี้คืออะไร ส่วนนี้ก็คือ ก็เราไม่มีตัวแปรนี้เก็บไว้นะครับ ตัวแปร nickname เดี๋ยวผมจะลองVR มาสักหน่อยนะครับ ขอโทษที ต้องใส่ตรงนี้นะครับ br error ตรงนี้ นะครับ ก็ ในส่วนนี้นะครับที่ทำไมมันถึง error เพราะว่าตอนแรกผมเช็ค2ครั้งจริงไหมครับ ผมเช็คว่าถ้ามี isset name เนี่ยเข้ามา แล้วเราจะให้ echo อะไรออกมา ถ้ามีนะครับ แต่ถ้าไม่มีมันจะหล่นไป loop ตรงนี้ทันทีนะครับ ใน loop ของ else นะครับ ที่จะบอกว่า error username ผมเราไม่มีให้มันนะครับ ผลลัพธ์ออกมาก็คือจะเป็นลักษณะนี้ error name นะครับ เพราะว่าข้อมูลที่มีอยู่ มันไม่มีนะครับ มันก็เลยบอกว่า error แทนนะครับ คราวนี้ เราจะลองมาใส่ค่า nickname เข้าไปนะครับ นะครับ พอคราวนี้ผมเพิ่มตัวแปรหนึ่งตัวเข้าไป เก็บค่าอย่างนี้นะครับ ผลลัพธ์ที่ออกมาได้คืออะไร ผลลัพธ์ที่ได้มาก็คือยัง error เหมือนเดิมนะครับ อ๋อ error ถูกแล้วครับ มันตัวชื่อตัวแปรมันผิด คราวนี้ข้อมูลที่ได้ก็คือ my name is O นะครับ ผมจะใส่ br เข้าไปนะครับ ก็คือตอนนี้เราได้แล้วนะครับ เราจะลองมาดูกันนะครับว่า ไอ้พวกที่แบบ ถ้าสมมติเป็นค่าว่างล่ะ จะออกไหม เรามาดูนะครับ ผมเปลี่ยนตรง nickname ตรงนี้นะครับ ดูตรงสิ่งที่จะเปลี่ยนไปของ nickname ตรงนี้นะครับ ออกจะออกมาเป็นอะไร ก็คือ isset เนี่ยมันสามารถรับทั้งค่าว่างเปล่าก็ได้นะครับ ยังไงผลลัพธ์มันก็ออกมาเพราะว่ามันเอาแค่ตัวแปรว่ามีค่าอยู่หรือเปล่าเท่านั้นเอง แล้วคราวนี้ผมลองเช็คแบบไม่ใส่อะไรเลยให้มันนะครับ ไม่ใส่ตัวข้อมูลอะไรข้างใน string ให้มัน ก็ไม่ได้นะครับ จะบอกว่า error แทนนะครับ ก็ในวิดีโอนี้ก็ คงจะจบลงเพียงเท่านี้นะครับ ก็สอนวิธีการใช้หลักการของ isset ไปนะครับ แล้วถ้ามี ข้อสงสัยอะไรก็สามารถส่งเข้ามาในอีเมลได้นะครับที่ นะครับ หรือจะเป็น Line นะครับ อันนี้จะเป็น Line นะครับ เอามาพูดคุยเกี่ยวเรื่องโปรแกรมก็ได้ครับหรือจะเป็นส่งมาทางอีเมล นะครับ ก็ ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับฟังวิดีโอนี้ ก็เพจ นี้ก็จะสร้างด้วยกำลังใจนะครับ ก็ขอบคุณนะขอขอบคุณมากนะครับ ก็วิดีโอนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ แล้วเจอกันในวิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ